สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องเทียงตอน ชาแนล FC น้องธิดาลาวศรีวิไลครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตพูดถึงน้อง ธิดาลาวศรีวิไลนะครับ ที่หลายวันนะครับไม่ได้ทำคลิปนะ เผอิญวันนี้นะครับนะเห็นคลิปที่ทางบ้านศรีวิไล เห็นการเคลื่อนไหวนะครับของทางบ้านศรีวิไลแล้วก็ มันเป็นภาพที่ประทับใจนะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยโหไม่พูดไม่ได้ <laughs> ไม่พูดถึงไม่ได้ เห็นความตั้งใจเห็นความกตัญญูเห็นเจตนา นะก็เห็นการแสดงออกของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ที่ หอบฝันข้ามมาจากสปป.ลาว นะครับ แล้วก็มาตั้งหลักปักฐาน ฝึก เฝ้าเพียรเรียนรู้เรื่องเทคนิคการร้องการรำที่ นะอาสม <laughs> ที่สถาบันฝึกหัดนะนักเรียน <laughs> ศิลปินนักร้องหมอลำนะ หรือว่าบ้านอันอบอุ่นนะครับ บ้านศรีวิไลนะครับ ก็ ฟูมฟักขัด เกลาจนกระทั่งได้ศิลปินตัวน้อยเนี่ย วันนี้ก็อายุ 13 แล้วใช่ไหม12 แล้วเนาะ12 แล้ว นะครบรอบ 10 มาขึ้นอายุเต็มแล้วนะครับ มาถึง 12 ปี ก็ดีใจนะครับ เห็นเมื่อคืนเรื่องอะไร เห็นเรื่องทำไมผมบอกว่าเป็นเด็กกตัญญู ทำไมเป็นเด็กที่ดูแล้วเนี่ย มีวิวัฒนาการ นะดีมากจริงๆ ไลฟ์สดครับเมื่อคืน รายการแสดงไลฟ์สดเป็นการไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดในที่ก็ทุ่งนานั่นแหละ นะก็ฉากหลังก็เป็นฉากที่นั่นแหละนะครับอย่างที่เราเห็นนะเป็นบ้านศรีวิไลเป็นธรรมชาติ นะเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ระบบเสียงเมื่อคืนดีมากเลย <laughs> ระบบเสียงไลฟ์ชุดไลฟ์เนี้ยไลฟ์คลิปเนี้ยดีมากเลย นะเสียงร้องเสียงดนตรีเสียงอะไรมันชัดมาก มาเห็นน้อง ธิดาลาวร้องเพลงเมื่อคืนเนี่ย โอ้เพลงที่เราไม่เคยเห็นนึกว่าคิดว่าน้องเนี่ยจะร้องไม่ได้ ร้องเพลงของต่าย ของต่ายอรไทย น้องร้องได้ครับร้องเพลงอินดี้ นี่ที่ไหนได้นี่เพิ่งรู้ว่าก่อนที่น้องจะมาเรียนรำนะครับ ก่อนที่จะมาพบมาอยู่ที่บ้านภูศรีวิไลเนี่ย นะอยู่ที่ประเทศสปป.ลาวอยู่ทางสปป.ลาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะร้องจะฟังเพลงไทย น้องบอกว่าน้องไม่ได้ร้องมานาน เพลงพวกเนี้ยนะไม่ได้ร้องมานานที่ไหนได้แสดงว่าอยู่ทางฝั่งโน้นทางฝั่งสปป.ลาวเนี่ยเขาชอบที่ฟัง เพลงไทย ฉะนั้นการพูด การสำเนียงการพูดนี่จึงไม่แปลกที่เด็กๆเนี่ยมันเด็กๆทางสปป.ลาวเนี่ย พอมาเรียนมาพูดเป็นภาษาไทยกลางมาเรียนเนี่ยมาเรียนมารู้วัฒนธรรมไทยเนี่ยจึงง่ายที่ไหนได้เขาได้สื่อจากโน่นเขาดูจากทีวีดูจากมือถือ โอ้น้องร้องได้น่าฟังมากครับ เขียนฝันไปข้างฝา นะเมื่อคืนเนี่ย เห็นน้องร้องเนี่ยร้องได้ดีมากนะครับแปลฝากความคิดถึงยายอะไรนะ เพลงชื่อเพลงผมจำอาจจะไม่ถูกนะ เพลงฝากอะไรถึงยายนะ ความฝันว่าท่านได้ครึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหน้องร้องได้ดีมากเลยครับ น้องร้องได้ พูดง่ายๆว่าจนแม่พึ่งนี่บอกว่าโอ้มันดึกแล้วลูก <laughs> มาปิดไลฟ์ เห็นบรรยากาศแล้วมันเด็กเขาตั้งใจจริงๆมันทุ่มเทจริงๆเด็กคนเนี้ย นะเหมือนกับว่าถ้าได้ร้องเนี่ย ร้องยังไงก็ได้ร้องยังไงเนื้อร้องเขาจำได้หมดเลย เขาพยายามแล้วก็ในขณะที่ร้องน้องพยายามที่จะอ่านภาษาไทยที่ปรากฏอยู่ในแซดนะครับในคำแซดน้องก็ฝึกอ่านก็เริ่มได้นะ เป็นเด็กที่รู้จักสังเกตรู้จักเรียนรู้รู้จักจดจำเห็นสายตาเห็นนั่นของแม่พึ่งแล้วนี่โอ้โหคงภูมิใจลูกสาวมาก <laughs> ก็เห็นคลิปที่หลายๆคลิปแต่ว่าเห็นเมื่อคืนแม่พึ่งมายืนประกบมายืนดู ไม่เห็นลูกสาวนะ ร้องเนี่ยก็โอ้โหภูมิใจลูกสาวคนนี้มากเลยนะครับได้ลูกสาวมาเนี่ยลูกสาวเป็นคนที่ตั้งใจและได้ใจด้วย นะ ทำไมผมบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกตัญญู พอได้ทิปนะครับก็มีคนให้รางวัลมาเนี่ยน้องก็จะบอกว่าเงินพวกนี้ หนูจะเก็บเอาไว้ไปผสมปูน <laughs> ผมนึกว่าจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา นะเหมือนกับน้องต้นข้าว เนี่ยน้องธิดาลาวเนี่ย ได้ตังมาได้เงินที่นะ FC ที่โอนมาสนับสนุนให้รางวัลนะไม่ว่าจะ Super Chat ไม่ว่าเงินอะไรก็ตามที่เข้ามา น้องพูดออกมาเลยหนูจะรวบรวมพวกนี้ไปผสมปูน <laughs> เพื่อสร้างนะครับสร้างบ้าน นะทำบ้านศรีวิไลนั่นแหละนะครับทำค่ายเพลงบ้านอบอุ่นของน้องนั่นแหละ นะมันเป็นสิ่งที่มันแสดงออกโดยบริสุทธิ์ของเด็ก นะคนเด็กคนหนึ่งนะครับที่มีความภูมิใจมีคนถามมาน้องก็พยายามอ่านว่า มาเป็นศิลปินนักร้องนี่เหนื่อยไหมนะลำบากไหม น้องก็ตอบใช่ไหมล่ะน้องก็บอกว่าโอ้ยังดีกว่าไม่มีงานทำ <laughs> <laughs> เห็นไหม มันคนมองเนี่ยมันเป็นตอบมาจาก หัวใจ หัวใจบริสุทธิ์ของเด็กเราก็จะได้เห็นว่าโอ้เด็กคนนี้เขามีความตั้งใจจริงๆนะถ้าพูดถึงยายร้องเพลงเกี่ยวกับยายเนี่ยแม่พึ่งบอกว่านี่กลัวลูกสาวจะร้องไห้ไง <laughs> บางที เพราะเนื้อหาของเพลงนี่พอร้องไปเกิดอินเข้าไปอินเข้าไปเนี่ยมันเสียงสะอื้นจะออกมานะเราก็เห็นนะครับความรักบรรยากาศความรักความผูกพัน ของพ่อพ่อแม่แม่ของ FC นะครับของย่าของยายนะที่ทำที่ถ่ายคลิป นะที่ถ่ายไลฟ์สดดูนะครับระบบไลฟ์สดรู้สึกว่าจะดีขึ้นมากเลย นะดีขึ้นมากเลยระบบเสียง ระบบอะไรนี่รู้สึกว่าจะดีมากจริง นะก็เป็นผลงานที่ ว่าเห็นคลิปเมื่อก่อนโน้นนะครับวันก่อนนะ เห็นว่าจันภูกับแม่พึ่งเนี่ยนะครับจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอุปกรณ์ในการไลฟ์สดคือได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะ เนี่ยได้อุปกรณ์มาแต่ว่าวิธีใช้ ฝึกทักษะในการใช้การทำเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะอุปกรณ์ไลฟ์สดนี่ <laughs> มันเป็นเทคโนโลยี นะมันก็ต้องมีเทคนิคต่างๆมากมาย อันนั้นก็คงจะไปเรียนมาแล้วก็เลยมาปรับใช้ นะก็เป็นไลฟ์สดที่เริ่มสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆ นะเชื่อว่าถ้าไลฟ์สดครั้งต่อไปนะถ้าเป็นเต็มเวทีเนี่ยผมว่าโอ้โหคงอลังการไม่แพ้ไลฟ์สดที่ไหนเลยนะครับฉะนั้นเราก็จะรอดู แล้วก็รอเชียร์นะครับนะลูกสาว สองประเทศเราสองเมืองสองฝั่งโขงนะครับลูกสาวแห่งชาติสองชาติ <laughs> คือทางสปป.ลาวด้วยแล้วก็ทางฝั่งไทยเราด้วย เป็นเด็กที่เป็นขวัญใจเดี๋ยวนี้ กำลังเป็นขวัญใจพ่อแม่นะครับในหลายคนและหลาย ในหลายวงการนะสื่อได้หลายแห่งนะ เริ่มจับตามองนะ ว่าเนี่ยแหละศิลปินลูกทุ่งเนี่ยรุ่นใหม่ที่กำลัง ตามรอยของคุณแอนอรดีซึ่งเป็นไอดอลของน้องธิดาลาว พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่อายสกุณา เนี่ยแหละครับเป็นไอดอลของน้องเนี่ย น่าเห็นไหมน้องร้องเพลง หอบฝันมาหลังฮ้านนะที่น้องบอกว่าเพลงนี้แหละครับมันเหมือนกับชีวิตน้องเลย <laughs> คือน้องติดตามพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลมานาน นะตั้งแต่อยู่ทางสปป.ลาวแล้วน้องแล้วก็สกุณาด้วย อาสกุณาด้วยนะครับแล้วก็แอนอรดีเห็นไหม คนตามอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยทราบว่าวันนี้นะครับเขาจะมา ที่จังหวัดกาฬสินธุ์หรือเปล่าบ้านแม่ฮันนี่ นะแล้วดูว่าวันที่เท่าไหร่นะเราดูกัน นะครับถ้ายังไงถ้าโอกาสเหมาะๆนะถ้ายังไงเดี๋ยวจะเช็คอีกที ถ้ามาที่กำมะลาไสยเนี่ยบาง ส่วนเดี๋ยวขับรถไปดูนะครับ ถ้าหากว่าเป็นตอนกลางคืนนะ ถ้าตอนกลางวันนี่ก็คงหมดสิทธิ์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ทุกท่านเข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามความก้าวหน้าของบ้านศรีวิไลความการวิวัฒนาการการพัฒนาของศิลปินลูกทุ่งตัวน้อย นะซึ่งมีผลงานตัวเองมากมายนะเพราะว่าพ่อเป็นคนเขียนเพลงให้ <laughs> ฉะนั้นเพลงนี้จะโอ้โห เยอะแยะมากนะครับ ได้ความเมตตาจากอาจารย์ดาวบันดอนด้วยใช่ไหมนั่นแหละ นะก็เราจะรอดูความสำเร็จของบ้านศรีวิไลนะดูความสำเร็จของธิดาลาว นะศรีวิไลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ นะขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจธิดาลาว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ